สวัสดีครับวันนี้ผมbeam 4587นะครับวันนี้ผมจะมา แจกหัว เอเลี่ยนนะครับชื่อว่าสมาย เป็นไงนะครับนี่ ก็ก่อนที่จะไปรับแจกของนะครับฝากกด sub ให้ด้วยนะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ subscribe ถึง 1,700 นะครับ จะถึงแล้วนะอีกแค่20 sub เองนะครับ โอเคมาวันนี้ผมจะมาแจก นี่ครับหมวกเอเลี่ยนครับ Head เอ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนดิ slime Head Slime นะครับ <laughs> ไม่งมองยังเป็นเอเลี่ยนวะ โอเคนี่ครับแบบนี้ครับ Mansion of Wonder นะครับกดเข้าไปเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูแบบ นี่ครับแล้วก็มีโค้ดนะครับ โอเค นี่ครับโอเคมาแล้วก็เดินมาจากตรงนี้นะครับนี่เห็นปะนี่เดินมาตรงนี้นะพอเข้ามาแล้วก็เดินมาตรงนี้นะ แล้วก็กด redeem code นะครับเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ จิมเบิล จิมเมอร์ดิ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็จะมีขึ้น achievement ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนที่ผมแจก ของ4อย่างเอ้ยไม่ใช่ของ4อย่างดิไม่รู้เหมือนกัน โอเค แค่นี้แหละครับเราก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดซับซะบ๊ายบายเจอกัน นะครับ See ya!